ผู้ต้องเศร้าโศกในโลกทั้งสอง ผู้ทำบาปย่อมเศร้าโศกในโลกทั้งสอง คืออยู่ในโลกนี้ก็เศร้าโศก ละโลกนี้ไปแล้วก็เศร้าโศก เขาย่อมเศร้าโศกเดือดร้อนเพราะเห็นกรรมอันเศร้าหมองของตน อธิบายความ บางคนเชื่อกรรมคือเชื่อว่าทำดีย่อมได้รับผลดี ทำชั่ว ได้รับผลชั่วแต่เฉพาะในโลกนี้เท่านั้น เขาไม่เชื่อโลกหน้า ชีวิตและกรรมย่อมสิ้นสุดลงเมื่อตาย บางคนเชื่อเพียงครึ่งเดียวว่าทำดีได้ดีคือหมายความว่าบางทีทำดีก็ไม่ได้ดี ทำชั่วบางทีก็ไม่ได้ผลชั่ว บางทีก็ได้ แล้วแต่ใครเห็นหรือไม่เห็น บางคนก็เชื่อกลับกันเสียคือเชื่อว่า ทำชั่วได้ได้ดีก็มีทำดีได้ชั่วก็มาก เรื่องทำนองนี้เป็นเรื่องใหญ่อย่างหนึ่งในพุทธศาสนา ตราบใดที่เขายังไม่เชื่อชาติก่อนชาติหน้า ความลังเลสงสัยในเรื่องกรรมก็ยังคงวนเวียนอยู่ในจิตใจตราบนั้น เพราะเขาไม่อาจมองเห็นผลแห่งกรรมโดยตลอดเหมือนคนไปอยู่ที่ใดที่หนึ่งเพียงวันเดียว จะรู้เรื่องราวของที่นั้นให้ตลอดปลอดโปร่งยากอยู่ ชีวิตเพียงชาติเดียวสั้นเกินไปที่จะพิสูจน์กรรมและผลของกรรม เพราะกรรมมีการยกยอดไปให้ผลในชาติหน้าอยู่เสมอ การจะเชื่อเรื่องกรรมอย่างแน่นแฟ้นต้องเชื่อเรื่องการเกิดใหม่หรือชาติหน้าด้วย เมื่อวัวผูกติดอยู่กับเกวียน ล้อเกวียนและโคจะต้องไปด้วยกันอยู่เสมอฉันใด กรรมและผลของกรรมก็ฉันนั้นจะต้องติดตามให้ผลจนกว่าจะหมดแรงของมัน บาปให้ผลเป็นทุกข์ บุญให้ผลเป็นสุข คนทำบาปไว้ย่อมเป็นทุกข์ใจ ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า เมื่อถึงคราวกรรมชั่วจะให้ผลใครจะห้ามก็ไม่ได้ พระศาสดาจึงทรงเตือนว่า ถ้ากลัวต่อทุกข์ ก็อย่าทำบาปทั้งในที่ลับและที่แจ้ง และว่าบาปจะไม่ให้ผลนั้นเป็นไม่มี การเชื่อเรื่องบาปเรื่องบุญเรื่องโลกนี้โลกหน้ามีแต่กำไรไม่ขาดทุน และทำให้เป็นผู้มั่นคงในความดี ไม่ท้อถอยง่ายการไม่เชื่อมีแต่ขาดทุนเพราะอาจถลำตัวลงไปในกรรมชั่วหนักๆได้ กว่าจะรู้ก็สายเสียแล้วแก้ไขอะไรไม่ได้เสียแล้วเกิดชาติหน้ามีจริงนรกสวรรค์มีจริงขึ้นมาก็เดือดร้อน อย่างนายจุนทสูกริกเป็นต้น เรื่องนายจุนทสูกริก นายจุนทะ ที่มีชื่อต่อท้ายว่าสูกริกนั้นเพราะเป็นคนฆ่าหมูเลี้ยงชีพเป็นประจำ เขาเป็นชาวราชคฤห์ ประกอบการฆ่าหมูอยู่ถึงห้าสิบห้าปี เมื่อฆ่าแล้วก็กินบ้างขายบ้าง ในสมัยข้าวแพงเขาเอาข้าวบรรทุกเกวียนไปตามชนบท เอาไปแลกลูกหมู บรรทุกลูกหมูกลับมาเต็มเกวียน ล้อมคอกเข้า ข้างหลังคอกปลูกผักไว้ให้ลูกหมูกิน หมูพวกนั้นกินผักบ้างอุจจาระบ้างอ้วนท้วนอ้วนท้วนสมบูรณ์ เมื่อเขาประสงค์จะฆ่าตัวใดก็จับตัวนั้นมัดให้แน่นกับที่ฆ่าแล้วทุบด้วยค้อนสี่เหลี่ยมเพื่อให้เนื้อพองหนาขึ้นคือให้บวมแล้วง้างปาก สอดไม้เข้ามาในช่องฟัน กรอกน้ำร้อนที่เดือดพล่านเข้ามาในปากด้วยทนานโลหะ น้ำร้อนเข้าไปเดือดพล่านอยู่ในท้อง ขับอุจจาระออกมาทางทวารหนัก เขาคอยสังเกตน้ำถ้าน้ำยังขุ่นอยู่ก็แสดงว่าอุจจาระยังไม่หมด ถ้าอุจจาระในลำไส้หมดแล้วน้ำที่ออกมาจะใส ทีนั้นเขาจะราดน้ำร้อนลงบนหลังหนังดำจะลอกออก แล้วเอาไฟลนเอาดาบคมตัดศีรษะเอาภาชนะรองเลือดเอาเลือดคลุกเคล้าเข้ากับเนื้อแล้วปิ้ง นั่งรับประทานกับบุตรภรรยา เขาเลี้ยงชีพโดยทำนองนี้อยู่ถึงห้าสิบห้าปี เมื่อพระศาสดาประทับอยู่ณเวฬุวันอันไม่ไกลจากบ้านของนายจุนทสูกริกนัก เขาไม่เคยถวายอะไรพระศาสดาเลยแม้แต่น้อยบุญอย่างอื่นก็ไม่ได้ทำ ดอกไม้เพียงกำมือหนึ่งก็ไม่เคยบูชา ครั้งนั้น โรคชนิดหนึ่งเกิดขึ้นในกายของเขาความเร่าร้อนจากอเวจีมหานรกปรากฏแก่เขาทั้งเป็นทีเดียว ท่านกล่าวว่า ไฟอเวจีนั้นร้อนนักสามารถทำลายในตาของผู้ยืนห่างถึงร้อยโยชน์ได้ สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า ความเร่าร้อนในอเวจีแผ่ไปร้อยโยชน์โดยรอบและมีอยู่ตลอดกาล ความร้อนในอเวจีมหานรกนั้นแรงกว่าไฟธรรมดามากนักสมจริงดังที่พระนาคเสนเถระกล่าวอุปมาไว้กับพระเจ้ามิลินว่า มหาบพิตร แม้หินประมาณเท่าเรือนยอดเมื่อทุ่มลงไปในไฟนรก ย่อมแหลกละเอียดในทันทีแต่สัตว์ที่เกิดในนรกนั้น ย่อมไม่ย่อยยับเพราะกรรมรักษาไว้ อำนาจกรรมเป็นไปได้ถึงเพียงนี้ อาการเร่าร้อนในกายได้ปรากฏแก่นายจุนทาสูกริกเป็นอันมาก อาการอันเหมาะสมแก่กรรมก็เกิดขึ้น คือเขาร้องเสียงเหมือนหมูคลานไปมาอยู่ทั่วเรือน คนในเรือน มีบุตรและภรรยาเป็นต้น จับเขาไว้แล้วปิดปาก แต่ผลแห่งกรรมเป็นเรื่องที่ใครห้ามไม่ได้ เขาเที่ยวร้องอยู่ทั่วเรือนคลานสี่ขาเหมือนหมู เรือนที่อยู่รอบๆไม่ได้หลับนอนเพราะหนวกหูเสียงของเขา บุตรภรรยาปิดประตูหน้าต่างเรือนแล้วปล่อยเขาไว้ พวกตนออกไปอยู่ภายนอก จุนทะสูกริกร้องคลานไปมาอยู่ทั่วตลอดเจ็ดวัน พอวันที่แปดจุนทะสูกริกก็ทำกาละคือตาย ภิกษุทั้งหลายเดินผ่านไปทางนั้นเข้าใจว่าเป็นเสียงสุกร เมื่อกลับสู่เวฬุวันเข้าเฝ้าพระศาสดาทูลว่า ข้าแต่พระองค์ นายจุนทสูกริกปิดประตูเรือนฆ่าสุกรมาเจ็ดวันแล้วเขาคงทำงานมงคลอะไรสักอย่างหนึ่ง เขาไม่มีเมตตาจิตหรือความกรุณาต่อสัตว์เลยแม้เพียงเล็กน้อย ผู้หยาบช้าร้ายกาจอย่างนี้ข้าพระองค์ไม่เคยเห็นเลย พระศาสดาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลายเรื่องหาเป็นเช่นนั้นไม่ ผลอันเหมาะสมแก่กรรมได้เกิดขึ้นแก่จุนทสูกริกต่างหาก เขาร้อนเพราะไฟในอเวจีมหานรก เขาเที่ยวร้องเหมือนหมูอยู่ในเรือนถึงเจ็ดวัน วันนี้คือวันที่แปด ทำกาละแล้วไปเกิด ในอเวจีมหานรกแล้ว ข้าแต่พระองค์ นายจุนทสูกริกต้องเศร้าโศกในโลกนี้แล้ว ยังต้องไปเกิดในที่อันต้องเศร้าโศกอีกหรือ อย่างนั้นแลภิกษุทั้งหลาย ผู้ประมาท จะเป็นบรรพชิตหรือคฤหัสถ์ก็ตาม ย่อมเศร้าโศกในโลกทั้งสอง พระศาสดาตรัสดังนี้แล้วจึงตรัสย้ำว่า ผู้ทำบาปย่อมเศร้าโศกในโลกทั้งสองคืออยู่ในโลกนี้ก็เศร้าโศก ละโลกนี้ไปแล้วก็เศร้าโศกเขาย่อมเศร้าโศกเดือดร้อนเพราะเห็นกรรมอันเศร้าหมองของตน ผู้มีกรรมอันเศร้าหมองเมื่อหวนระลึกขึ้นทีไรจิตใจก็พลันเศร้าหมอง ผู้มีกรรมอันผ่องแผ้วเมื่อหวนระลึกทีไรใจก็ผ่องใส ใจเศร้าหมอง ชักนำไปสู่ทุคติ ใจผ่องใสนำไปสู่สุคติ จึงควรทำใจให้ผ่องใสด้วยการประกอบกรรมดี